สวัสดีครับ ผมสเปซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลรัสตาสเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันเดือนใหม่วันอังคารที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลยังคงเข้มข้นน่าติดตามกันต่อเนื่องนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่สามคู่นะครับในฟุตบอลสามรายการได้แก่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกและฟุตบอลลีกรองของยุโรปอีกสองคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับราย แอท เอ็ม สี่ สาม สาม เชียร์ให้ครบจบทุกลีกที่ราย แอท เอ็ม สี่ สาม สาม เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงกลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport ครับสามารถเข้ามาในกลุ่มนะครับได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางและฝากติดตามช่องเตะจุดโทษ by Spinoza รวมถึงราย แอท เอ็ม สี่ สาม สาม เอาไว้ด้วยนะครับ
เชียร์ให้ครบจบทุกลีกที่ ไลน์ แอท เอ็ม สี่ สาม สาม
สวัสดีครับ คู่แรกไปกันที่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเตะกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเกมคู่เอกประจำวันนี้ระหว่างเรอัลมาดริด พบกับยูเวนตุส ทัพราชันชุดขาวของกุนซือชาบีอารองโซนะครับหลังจากเปิดฉากได้ไม่ดีเสมอกับอัล ฮิลาลสองนัดล่าสุดพวกเขาดีขึ้นชัดเจนนะครับด้วยการชนะปาชูก้ากับซาบวกด้วยการยิงขาดและรูปเกมเนี่ยค่อนข้างน่าประทับใจนะครับเกมรุกเริ่มลงตัวจูนกันติดนะครับแผงหลังมีความเหนียวแน่นมากขึ้นและสภาพทีมวันนี้ภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับเกมรับมีอันโตนิโอ รูดิเกอร์ดีนเฮาเซนและออเรเรียงชูอาเมนีกองกลางที่สามารถเล่นกองหลังได้เป็นแกนหลักนะครับแล้วก็เรื่องของเกมลุกวันนี้พวกเขาน่าจะได้คริยันเอ็มบัปเป้ฟิตกลับมาเป็นทางเลือกประสานงานร่วมกับจูดเบลลิงแฮมอาดากือเลอร์และวินิซิอุสจูเนียร์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าแผงหลังแดนกลางและแนวรุกพร้อมลงสนามตัวจริงทุกคนนะครับและเรื่องของการจัดทัพต้องรอดูนะครับว่าอลองโซจะใช้แท็กติกแบบไหนวันนี้เจอกับทางยูเวนตุสนะครับซึ่งเกมล่าสุดพวกเขาแพ้เละเทะต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้หมดลูกด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างขาดลอยนะครับแม้เกมดังกล่าวนะครับพวกเขาจะใช้แข้งสำรองค่อนข้างเยอะนะครับแต่ผมมองนะครับว่าก็จะส่งผลต่อเรื่องของความมั่นใจพอสมควรนะครับวันนี้การจัดทัพแท็กติกสาม สี่ สาม กุนซืออีกอร์ทูดอร์จะกลับมา ใช้ชุดใหญ่นะครับโดยแนวรุกจะเป็นรองดานโกโรมูอานีฟรานซิสโกคอนไซเซาและเคนานยินดินเป็นสัมปสานคอยเข้าทำประตูนะครับแต่ผมมองนะครับว่าปัญหาของทางยูเว่ชุดนี้ถ้าคุณดูจากตำแหน่งแผงกองกลางและกองหลังต้องบอกนะครับว่าภาพรวมเนี่ยยังดีไม่จริงนะครับและแผนที่เปิดออกมาในเกมเจอซิตี้ผมมองนะครับว่าเมื่อเจอแนวรุกที่ดุดันหลากหลายความสามารถเฉพาะตัวสูงเกมรุกรวดเร็วของชุดขาวเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับรูปเกมเชื่อว่าจะออกมาสูสีไม่หนีห่างกันมากนะครับแต่เทียบทีเด็ดที่ขาดรวมถึงประสบการณ์ความเขี้ยวรากดินแล้วผมมองนะครับว่าสุดท้ายแล้วทีมดังของเดกาทิดุจะสามารถเช็คบินเอาชนะได้ในเวลาปกติเชียร์เรอัลมาดริดนะครับในคู่นี้ คู่ต่อมาไปกันที่ฟุตบอลลีกยุโรปนะครับคู่ที่สองเป็นศึกรีกาเอริทัวเนียนะครับเป็นเกมระหว่างซูเปอร์โนวาเปิดบ้านพบออดาเจ้าถิ่นซูเปอร์โนวาฟอร์มการเล่นแกว่งไปแกว่งมาไร้ความแน่นอนนะครับและเกมรับพร้อมจะเสียประตูอยู่ตลอดนะครับแม้วันนี้จะได้เล่นในบ้านนะครับแต่เจอกับทางออดายามนี้ถือว่าหนักแม้ออดาพวกเขาจะแพ้มาสองนัดล่าสุดนะครับแต่นั่นเป็นการแพ้ต่อลิกากับริกาซึ่งผมมองนะครับว่าไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ก่อนหน้าที่จะแพ้สองเกมล่าสุดพวกเขาสามารถเอาชนะได้สามนัดรวดนะครับและเกมรุกยิงกระจายผมมองนะครับว่าภาพรวมของออดาเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเยอะมากนะครับเกมรุกดุดันหวังผลได้หากเจอคู่แข่งที่ไม่เหนือกว่าจริงพวกเขามักจะสู้ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ภายใต้รูปเกมที่น่าจะเปิดแรกกันนะครับผมมองว่าสุดท้ายแล้วออดาจะสามารถเรียกคืนความมั่นใจด้วยการบุกมาเอาชนะเก็บสามแต้มได้เชียร์ออดานะครับแล้วก็ปิดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอล ไวส์เคาริกาฟินแลนด์นะครับเป็นเกมระหว่าง คู พี เอส เปิดบ้านพบกับกานิสตัน คู พี เอส อาจจะฟอร์มภาพรวมไม่นิ่งนะครับแต่การที่เกมล่าสุดพวกเขาเรียกคืนความมั่นใจนะครับด้วยการเปิดบ้านถล่มทีมแกร่งอย่าง เอช เจ เค Helsinki สามศูนย์ ตรงนี้ครับทำให้โมเมนตัมความมั่นใจกลับมาจังหวะการเล่นลงตัวขึ้นวันนี้เล่นในบ้านต่อเนื่องนะครับรับมือกับทางกาดิสตันนะครับซึ่งอาจจะไม่แพ้ในสามนัดหลังสุดนะครับแต่ถ้าดูจากเกมรับศักยภาพยังน่าเป็นห่วงนะครับและนอกรังไม่ค่อยน่าไว้ใจนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้หากเจ้าถิ่นไม่ใช้โอกาสเปลืองเองนะครับสุดท้ายเชื่อว่าจะสามารถต่อยอดความมั่นใจด้วยการอัดเอาชนะได้เชียร์ทาง คู พี เอส นะครับในคู่นี้วันนี้ครับสามคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลน่าสนใจคลิปนี้ประจำวันอังคารนะครับเชียร์เรอัลมาดริด เชียร์ออดาและเชียร์ คู พี เอส ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ